Recognizing that? Hopeless fool. Flock to anyone.
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โจมตี
Your tower has ally has been defeated.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมคลิปนี้อยู่กับผม FTI channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปตะลุยโลก Supreme ห้าสิบสอง ดาวกันนะครับเอาจริงก็ประมาณ ห้าสิบแปด ดาวนะครับผมสำหรับคู่ต่อสู้ของเราในคลิปนี้นะครับผมจะดูเดือดมันแค่ไหนนะครับไปดูในคลิปเลยครับ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
จะมีการแบนบิโลตีมี่แวนเอนโซวอฟานอนและปิดท้ายด้วยปาจ้าครับ ฝั่งนู้นเลือกเฟิร์สพิมเพเตอร์ฝั่งเราเลือกไวโอเลตและ Iggy ฝั่งนู้นหยิบซัจจวดและแกร็กฝั่งเราหยิบลิกเตอร์และนาคอสฝั่งนู้นหยิบเวเลสและเอรันดอร์ฝั่งเราหยิบปิดท้ายด้วยล็อกซี่ครับ อันนี้ผมก็อัดไว้ค่อนข้างนานแล้วนะครับผมนะดังนั้นก็เลยยังไม่ได้โหลดพวกเม็ดนะครับผมก่อนนี้ผมก็ติดเม็ดฟ้าอันดับที่ สามสิบเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่จริงตอนนี้ก็ใกล้เม็ดม่วงแล้วนะครับผมขาดอีกแค่ไม่กี่แต้มเองนะเสียดายที่เขารีเม็ดก่อนนะครับผมนะ เริ่มมาแล้วก็เอารองเท้าแล้วก็วิ่งไปที่เลนกลางเลยนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าไม่ควรเดินไปทางนี้นะครับผมถ้าเป็นเมย์อย่างแรดหรือตัวพวกนี้โดนดักโดนปาใส่แน่นอนนะครับ พอเขาเดินมาแล้วก็ตอดเลือดเขาไปสักสองลูกนะครับผมนะเพราะว่าเราจะรีแล้วก็ทัน wave นี้ปาได้ห้าลูกเคลียร์หมด wave พอดีนั่นเองครับ ช็อตนี้ลิกเตอร์ผมโดนดึงไปนะแต่ผมไม่เคยช่วยเพราะว่าลิกเตอร์มันมี skill งัดออกมาได้อยู่แล้วนะครับผม เรามาช่วยกันที่เลนล่างดีกว่านะครับผมเลนล่างกำลังได้เลยนะครับผมแล้วเอรันดอร์มาซ้อนด้วยนะครับผมถือว่าผมมาจังหวะดีนะครับไม่งั้นนี่คือไม่ได้เวเลสแล้วก็หลายๆอย่างเลยนะครับผมฟิกขัดเอรันดอร์ให้ก่อนนะครับผมนะแล้วก็เป็น first blood ของล็อกซี่ไปครับพยายามปาแช่ทางของเอรันดอร์นะครับแต่ว่า stack สองมันหมดก่อนนะครับ อันนี้ผมพยายามจะปาใส่เอรันดอร์แล้วก็ โอ้โห step ดีใจกับสำหรับเอรันดอร์ช็อตนี้ไม่งั้นตายนะเขาล้าง ปาบอลผมได้สวยครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเลนกลางผมโดนเคลียร์ไปแล้วนะผมก็เลยรอ tag กับล็อกซี่นะครับผมนะ ซึ่งผมก็ได้ creep ตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าเขามาไม่ทันนะแล้วก็มา tag ป่าต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลจะไม่สี่ก่อน fight มังกรนะครับ ช็อตนี้เราก็ทำการปาตอดแก๊กไปนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับผมให้สุดขอบระยะนะครับผมพอสุดขอบแล้วก็กลับมาเอา creep นะครับ เพื่อนผมไปทางด้านของมังกรไม่ทันนะก็เลยเลือกที่จะเอา Dark Slayer แทนนะครับผมนะก็ยอมเสียมังกรให้ฝั่งนู้นไปนะครับผม พอได้ object นะก็กลับมาเคลียร์กลางตามเคยเลยนะครับผมนะ ตอนนี้ผมมาไม่ทันนะผมเลยลังเลว่าผมจะปาตีหรือเปล่าครับแต่ว่าลิกเตอร์ได้ขนาดนี้แล้วก็เลยปาแก๊กไปนิดนึงนะครับผมนะต่อด้วยเขานะครับผม ส่วนการที่เพต้าลึกแบบนี้ก็เสร็จสิครับรออะไรอันนี้ผมปาติเผื่อเขาหนีไปได้นะครับผมแล้วก็มีเอรันดอร์มาปาครับเพราะปาตัดตอดไปนะครับผมอย่าเข้าไปใกล้มากนะครับเดี๋ยวจะตายไม่รู้ตัวนะครับผมอันนี้นาคอนก็เก็บมาได้นะครับสำหรับช็อตนี้ เราทำการปาติช่วยไปลูกนึงครับสำหรับ fight เลนล่างตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาปาสองโอ้โหโดนเพต้าขัดครับแล้วโดนเพต้าแชร์ครับอย่างนี้คุณจะตามผมคุณเจ็บนะ แล้วก็พยายามดูเงินดีๆนะครับว่าเราตามหรือนำนะครับผม แล้วก็รีบปาก่อนที่แก๊กจะมาครับโอ้โหแก๊กคีบๆจะมาแล้วครับผม อันนี้คือลิกเตอร์พามุดพุ่มนะครับก็ดักขากลับทางด้านของเพต้ากับแก๊กที่จะมาเคลียร์เลนกลางต่อครับแต่หารู้ไหมว่าเราดักเขาอยู่นะครับผม แล้วลิกเตอร์เราก็ทำการเก็บทางด้านของเพต้าไปได้อย่างสวยงามแล้วเป็นยังไงต่อครับตอนนี้แก๊กโดนโซโล่ของไวโอเลตไปครับ ulti ไปก็ไร้ผลครับแล้วก็เป็นไวโอเลตที่เก็บ kill ไปได้ครับ carry ยิงโดนก็ยิ่งทำเกมได้เร็วนะครับ
ศัตรูหายไปแล้ว ซุปเปอร์ creep กำลังถูกส่งออกไป
นี่เพื่อนก็คงคิดว่าดักตรงนี้ไปก็คงไม่ได้ความอะไรนะครับแล้วด้วยความที่ว่าฝั่งนู้นเสียลงไปแล้วครับนาคอเราเลยตัดสินใจที่จะเวทครับ แล้วก็มาเอายันดอครับถ้าได้นะ โอ้โหแล้วเขาวิบวับดีเกินครับสมกับเป็นห้าสิบแปดดาวจริงๆครับสำหรับคนนี้ เราก็พยายามปาแช่ไปนะครับผม ทีเอดอเสียแข่งครับแล้วผมก็ได้เลสมาด้วยนะครับช็อตนี้
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก
ยังคุ้มเลยครับเราก็หลบ ulti ของเวเลสมาได้ด้วยครับ แล้วเขาเคลียร์ wave ข้ามแม่น้ำมานะครับเราถึงจะปานะอย่าเดินออกไปแหลมมากนะครับ ตอนนี้มันจะเกิดไฟครับปาติให้ลูกหนึ่งครับแล้วก็ปาด้านของแกครับจะเก็บแก๊กได้แล้วครับช็อตนี้เหมือนเพื่อนผมไว้ใจครับก็แช่แก๊กจนตายไปเลยครับช็อตนี้ลิกเตอร์แค้นมากนะครับผมนะเกลียดแก๊กมากผมจัดให้ครับผม โอ้เอ็นดอร์ห้าสิบแปดดาวไม่มีความเกรงใจครับเดินตัดแม่น้ำอย่างนี้มาก็สวยสิครับ ส่วนนี้คือ skill ผมหมดนะครับแต่ลิกเตอร์ก็ยังเล่นต่อนะครับผมไม่มี skill สองผมปาไม่ได้นะครับแต่พอปาได้นะครับผมเขาก็แบบหนีออกจากวงผมได้อะ ลิกเตอร์ก็ไปทนป้อมเขาครับผมแต่ผมว่าอันนี้น่าจะแค้นทุกคนเลยนะครับเนี่ยผมว่าห้าวใส่ทุกคนจริงๆครับลิกเตอร์ผมเกมนี้ เราจะเคลียร์ wave เสร็จเราก็ไปหาไวโอเลตกันหน่อยนะครับไวโอเลตเขาอยู่โดดเดียวเดียวดายอย่างกับเป็น offlane นะครับผมนะ โอ้โหไม่มีคนไปหาเขาเลยนะครับเกมนี้ทั้งเกม <laughs> ลิกเตอร์ก็เล่นอยู่กับผมอย่างเดียว เราก็มา tag เขาไปนะครับเพราะว่าเขาก็มา tag เราเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมถ้าเขาไม่ tag ก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าผม tag ก่อนนะผมจะได้เงินเยอะๆหน่อยนะครับ พอช่วงหลังเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เคลียร์ wave แล้วนะจะเป็นหน้าที่ของ offlane กับป่านะครับอันนี้แก๊กอยู่ครับแล้วมาต่อเลือดแก๊กนิดนึงนะครับโอ้โหแล้วผมโดนดึงครับโอ้โหเสียแข็งครับช็อตนี้ต้องเสียจริงๆครับแล้วเพต้ามาพร้อมกันยิ่งดีที่นาคอนมาช่วยครับแล้วก็เด็ดทางด้านของแก๊กไปได้ครับช็อตนี้ แล้วก็รีบเคลียร์กลางแล้วก็ไปเก็บเลือดหลังป้อมนะครับ แล้วก็มาเคลียร์ wave กลางกันต่อครับผม ตาม step เลย เงินผมเงินสี่เลยนะครับขณะผมไป tag carry ไป tag นู่น tag นี้บ่อยนะครับผม สำหรับช็อตนี้ผมก็มีโยน ulti เลยครับผมแต่ผมไม่ได้ assist นะโหโยนทำไมก็ไม่รู้ครับช็อตนี้แต่มีส่วนร่วมมาครับ แล้วก็มาเอาเพชรหน้าที่เลนกลางครับเพื่อนผมงัดสวยครับทางด้านของลิกเตอร์และนาคอส skill สองผมเพิ่งมาครับก็คลิกย้ำๆนะครับปาใส่เอรันดอร์ครับแล้วก็ปล่อยให้เพื่อนเก็บงานนะเพราะว่าเอรันดอร์ตัวนี้พิวนะครับหลบไปหลบมานะครับหลบซ้ายหลบขวา แล้วก็พยายามปาต่อเลือดคนในระยะนะครับให้เขากันป้อมยากๆนะครับผมโอ้โหแล้วจังหวะนี้เวเลสสวนครับโอ้โห พีวีเราจะรอดเหรอเพื่อน กันป้อมก็กันไม่ได้แถมยังเคลียร์ creep ไปหมดแล้วก็มาเสียเงินให้เราอีกนะครับโอ้โห พอเกมนำนะครับผมป่าตัวเองไม่ต้องสนนะครับเอาฟาร์มป่าเขาเลยนะเขาจะได้จนๆนะครับพอเขาเริ่มกันได้เราค่อยกลับไปฟาร์มป่าตัวเองนะครับผมนะไม่งั้นเราจะเสียเกมบุกนะ เพราะว่าเกมนี้ลิกเตอร์น่าจะแค้นแก๊กมากนะครับผมเข้าไป งัดถึงป้อมเขาเลยนะแล้วก็ได้แก๊กมาครับโอ้โหสมใจลิกเตอร์ครับเกมนี้ แล้วก็เคลียร์ creep กลางต่อครับ แล้วเราก็กลับมาเอาทางด้านของ Dark Slayer ครับ คือเพื่อเราทำเลนสูงไว้หมดแล้วนะครับโดยเฉพาะเลนบนนะครับเลนตรงข้ามของ Dark Slayer ในเกมนี้นะครับทำให้เขาต้องเสียครบไปกันนะทำให้ถ้าเขาจะมา fight เขาก็เสียเปรียบเราครับหรือไม่ก็ป้อมแตกเลยนะครับผมนะ เห็นไหมครับผมพูดไปตรงไหนอะ carry ก็มา tag เดี๋ยว offlane ก็มา tag นะครับ mage เขาจะจนเป็นเงินสี่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเผื่อเงินห้าด้วยนะแต่ส่วนใหญ่จะเงินสี่มากกว่านะครับ แล้วก็ปาติช่วยเพื่อนไปหนึ่ง fight ครับช็อตนี้ทำให้เขาไม่กล้าเล่นต่อนะเพราะว่าเลือดหายไปครึ่งครึ่งหลอดทุกคนนะครับถึงสามสี่คนเลยนะตรง fight เมื่อกี้ เราไปงัดเขาถึงพื้นที่ของเขาเลยนะครับผมนะ แล้วก็มาปาสองใส่ทางด้านของแกร็กนะครับแล้วก็แชร์แก๊กยาวๆครับ ทำให้เขาต้องทางด้านของเวเลสแกร็กต้องออกจากไฟนะครับทำให้เพื่อนเราไปเก็บทางด้านของเอรันดอร์มาได้ครับช็อตนี้สวยมากครับลิกเตอร์ แวนการ์ดจะเข้าป้อมแล้วก็มาปลูกกันหน่อยครับแล้วก็เก็บทางด้านของแก๊กที่จะพยายามกันด้วยเลือดที่น้อยนิดได้ครับ แล้วก็เพื่อเราเก็บเหมือนจะตีป้อมไม่ได้นะครับเหมือนกับว่าไม่มีคนตีแล้วก็น่าจะตีไม่ได้ด้วยนะครับไบโอโลนะครับก็มาขึ้นบ้านทางด้านของเลนบนกันต่อครับเพราะมีทางด้านของนักใหญ่อยู่นะครับ ปา ulti ไปให้หนึ่งลูกครับต่อทางด้านของแนวหลังอย่างสจวตไปได้ครับ ยังไงต่อครับช็อตนี้ผมต้อง flicker ออกมาเพราะว่าเวเลสจะกระโดดทับผมนะครับ ผมเข้าไปให้เวเลสหมุนเฉยเลยนะแต่มีดีที่เพื่อนเก่งแล้วก็เก็บมาได้นะครับล็อกซี่เข้าไปเอาเขาถึงในป้อมครับ โอ้โหเสียดายเลือดของนั้นเอเลโดเหลือนิดเดียวครับโอ้โห แต่ก็ขึ้นบ้านทางด้านของเลนบนได้สำเร็จครับหลังจากนี้คือเราเสียคนทางด้านของล็อกซี่ไปพร้อมกับลิกเตอร์ที่ low นะครับแล้วก็ทำการปา skill สองไปแล้วก็ถอยกลับมาเอา creep เขานะครับแล้วก็มาเอาทางด้านของมังกรนั่นเองครับพอเราบุกเขาไม่ได้แล้วนะครับเขาเหลือคนกันบ้านเยอะเกินแล้วเลือดเรา low นะมาเอามังกรดีกว่าครับ creep ดันสูงทุกเลนครับทำให้เขาไม่สามารถที่จะเอามังกรตัวนี้ได้ครับถ้าเขาจะแถมยังมีลิกเตอร์โซนด้วยนะครับเกมนี้ ถ้าเขาจะมาเอาก็ต้องผ่านหลายด่านครับซึ่งไม่คุ้มกับเขาแน่นอนครับแล้วมังกรตัวนี้ก็เป็นของเราอย่างไม่ยากเย็นครับ ตอนนี้เขาโผล่เคลียร์บนสองตัวนะครับเราก็มาทำการเคลียร์กลางก่อนเลยนะครับรีบเคลียร์นะครับเดี๋ยว carry เขามาแท็กแล้วเงินเราจะจนมากนะครับไม่มีเงินนะครับก็ damage ก็จะไม่แรงนะครับฝั่งตรงข้ามจะไม่ออกทอยนะครับโอ้โหผมจะปาทำไมครับช็อตนี้ก็รู้อยู่ว่าเขาล่อซื้อนะครับช็อตนี้เสีย ulti หนึ่งลูกไปฟรีๆครับช็อตนี้ไม่คุ้มนะไม่คุ้มไม่ควรทำนะครับ อันนี้ก็ดักอยู่นานสองนาโอ้แล้วแก๊กหนึ่งมาโอ้โหถ้าเมื่อกี้คือระยะนิดนึงโอ้โหผมโดนดึงครับอันนี้ออกพุ่มนะครับออกพุ่มออกออกไกลๆออกไกลๆเลยครับ แล้วก็ทำการตัดป่าเขาให้หมดป่าเลยนะครับผมนะทำให้ฝั่งนู้นได้เกิดช้าลงนะครับ แล้วก็ปาสองใส่ไปเลยครับโอ้โหแล้วเอ็นดอร์ผักสวยครับ เอ็นดอร์สวยหลายช็อตแล้วครับแต่ก็ตายหลายช็อตเหมือนกันครับอย่างช็อตนี้เป็นต้นนะครับผม นาคอยเข้าไปยังไงครับ ดูนิดนึงครับผมเราไม่มี ulti นะแล้วแก๊กดูครับถ้าดูโดนที่สวยเลยนะครับ ล็อกซี่ลากมากินครับ อย่างสวยครับลากทางด้านของ carry เขามาได้ครับขึ้นแข่งต่อนะครับสำหรับช็อตนี้ ตอนนี้เราขึ้นบ้านไปก็ไม่ได้อะไรครับเพราะว่าไม่มีทางด้านของแวนการ์ดแล้วแถมยังเหลือตัว creep อย่างเพต้าและเวเลสนะครับมีตัวค้ำไฟด้วยครับไม่คุ้มที่จะเข้าไปครับ ปล่อย creep แบบนี้ให้เข้าบ้านให้เขากันไปนะครับผมเราก็มาเอาทางด้านของ Dark ขึ้นบ้านรอบต่อไปดีกว่าครับจะมีผลมากกว่านะ พอ Dark ใหญ่มันมีทั้งเลือดทั้งเยอะนะครับเราเคลียร์ wave ได้ wave หนึ่งเลยนะครับ ช่วงนี้เราดักอยู่แล้วทางด้านของเพต้ามาครับ ลิกเตอร์งัดไปครับสวยๆครับเก็บทางด้านเพต้าไม่ได้ครับแล้วผมโดนแก๊กดึงโอ้โห แล้วโดน shutdown ช็อตนี้ทางด้านของลิกเตอร์และผมครับฝั่งนู้นก็ฟื้นเลยครับโอ้โหเซ็งครับ โดนดึงโอ้โห ลิกเตอร์ถึงกับบ่นเลยนะว่าตายยากชิบหายเพต้าคือโล่มันเยอะโล่จากไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มีโล่ทางด้านของแก๊กที่ออกซับโล่ด้วยครับเกมนี้ ช็อตนี้เราก็ทำการดักพุ่งกับลิกเตอร์นะครับปล่อยให้ไวโอเลตไปเคลียร์ creep ครับรอซื้อครับผมลิกเตอร์ผมไปแล้วครับลิกเตอร์ผมไปแล้วแต่เล็งแก๊กมันก็ไม่ค่อยสวยสิครับผมปาติไปโดนทางด้านของเอรันดอร์ตัวเดียวครับไม่ค่อยคุ้มแต่อย่างน้อยก็โดนตัวบางเขานะครับ เราก็รีบตามมาเคลียร์ creep ครับเดี๋ยวจะจนนะแล้วแก๊กดึงทางด้านของลิกเตอร์ไปเขาก็ไร้ผลครับเพราะว่ามันเป็นแท้งหรือ roam นั่นเองครับ ยังไงครับช็อตนี้ยังไงงัดแก๊กไม่โดนครับ เราใช้สองไปถึงสองรอบแล้วครับตอนนี้ต้องถอยหรือเปล่าทางด้านของลิกเตอร์ลิกเตอร์พยายามโซนเพื่อให้เพื่อนอยู่ครับไวโอเลตทำการเอาฟ้าเขานะถึงผมอยากได้ฟ้าแต่ว่าไวโอสำคัญกว่าครับผมให้ carry ดีกว่าครับ เราปาร์ตี้ใจทางด้านของสจวตไหมครับทำไมเขาไม่กล้าโอ้โหแล้วแก๊กดูสวยครับแต่ไม่มีคนตามนะโอ้โหถ้ามีคนตามเลเรสอยู่นี่น่าจะ แย่ครับผมแต่เวเลสไป
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก
ทางด้านของเลนบนมานะ ยังไงครับเพื่อผมเหมือนจะ fight ต่อแต่ผมเลือดไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับถอยมาเอาป้อมล่างดีไหม ถอยมาป้อมล่างดีไหมเพื่อนตอนนี้พอคนอื่นเขาไม่ fight ครับก็ถอยถอยกันมาครับ มาทำ wave ทางด้านของเลนล่างให้ขึ้นสูงไปหาป้อมเขานะครับ แล้วผมได้ <laughs> ผู้พิทักษ์ได้ไงครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เราลิเตอร์คือโซนสูงจัดนะครับผมเขายังไม่โผล่นะเราก็ไม่กล้าเดินนะครับไปทางด้านของเพต้าได้แต่ไม่มีคนเติมครับและแค่ต่อเลือดเขาไปนะครับให้เขากลับบอเนาะ ตอนนี้ก็สิบห้าทีแล้วครับ ดาร์กใหญ่เกิดนะครับผมก็ไม่กล้าเปิดนะเพราะว่าเดี๋ยวผมมันจะโดนตีนะ พอโดนตีมันจะโดนล็อกเป้าไปเลยสองรอบนะครับผมนะผมเคยละเลือดผมหายครึ่งหลอดก็เพราะไอ้ดาร์กใหญ่เนี่ย แต่ฝั่งนู้นแก๊กมาโซนครับปาติให้เพื่อนไปลูกหนึ่งครับแต่แค่ต่อเลือดเขาให้เขาเฝ้าไฟไม่ได้ครับ เพื่อนจะเล่นต่อไหมเพื่อนจะเล่นต่อไหมเหมือนเพื่อนจะสั่งถอยครับ วันนี้เราก็คุมแม่น้ำไปครับเพราะว่าเราเสียทางของไวโอไปนะไม่สามารถที่จะขึ้นบ้านเขาหรือทำอะไรได้มากครับ ปาติให้ลูกหนึ่งครับโดนแค่แก๊กเสียได้ครับช็อตนี้ไม่ค่อยคุ้มนะ ปาไปส่วนแต่ว่า เขาไม่ได้อยู่เคลียร์ต่อนะเพราะว่าเพื่อนเราโซนสูงมาแล้วนะครับ ยังไงต่อครับยังไง ฝั่งนู้นเคลียร์สูงมาครับ โอ้โหแล้วลิเตอร์โดนคิวครับ แล้วเพื่อนเราลากก็กินที่สวยครับทางด้านของล็อกซี่ ผมโดนเอรันดอร์ครับช็อตนี้เอ้ยฮะ ฮะ กูรอดได้ไงอ่ะเอ้ยเอรันดอร์เฮ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากเลยเหมือนเอรันดอร์เหมือนเป็นผู้เล่น คนที่หกของทีมผมเลยนะ ขอบคุณมากผมถึงกับพิมพ์เลยว่าเอ้ยรอดได้ไงวะรอดได้ไง รอดได้ไงก่อนช็อตนี้นาคอโดนเก็บโดยเอรันดอร์ครับ ผมก็พยายามปาเช็คนะ แล้วก็รีบพุ่งเหล่าเข้ามาตรงนี้ครับ โอ้โหแล้วดอถ้าผลักผมก่อนนี่น่าจะสวยกว่านี้นะครับอาจจะเก็บผมได้เลยนะอันนี้ผมเดินไม่ระวังแต่ว่าก็คือด้วยความที่ว่าเขาต้องรีบกลับไปกันบ้านนะเนาะเราก็รีบวิ่งกลับมารีบวิ่งไปครับรีบวิ่งไปผมอยากมีซีนอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บเราผมด้วยผมอยากจะมีซีนกับเขาบ้าง no แล้วตอนนี้คือแก๊กเดินมาโซนสูงครับบอกว่าไม่ไม่ไม่นายไม่สามารถที่จะตามฉันไปได้ ช็อตนี้ยังไงครับแก๊กดึงไหมครับก็ปาติช่วยเพื่อนไปหนึ่งทีครับแต่แค่ปาติช่วยนี้ครับช็อตนี้ ผมเข้าไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมตายแล้วแก๊กโซนสูงผมได้ปาได้แค่แก๊กครับผมไม่สามารถที่ปาตัวหลังเขาได้ครับแต่แกก็รอไปครึ่งหลอดนะครับเขาไม่ออกกันเวทหรือไงผมก็ไม่เข้าใจครับ เพราะว่าฝั่งเรามีเวทแค่ตัวเดียวกับล็อกเอ้สองตัวนี่หว่าล็อกซี่ด้วยนะครับไม่รู้เหมือนกันเขาทำไมเขาไม่ออกนะงงเหมือนกันครับ อันนี้แก๊กมาโซนเราก็ต้องออกจากพุ่มนะครับทั้งให้พุ่มเขาจริงๆนะเขาเป็น roam นะครับแถมน่าจะมากับเพื่อนด้วยนะครับ ไม่งั้นก็ตายนะครับผมนะถ้ายังอยู่โอ้โหแล้ว โซอนาคตมานะครับผมแต่ไม่โดนนะ ในล็อกซี่ก็บ่นเลยนะครับว่าเอ้ย ทำไมไม่รอกันเลยนะครับผมตอน fight อะไรเงี้ยแบบมันอยู่สองคนสามคนก็โดนดึงไปตายกันนะครับหรือแบบพวกนี้นะครับบางทีเปิด fight นะอยู่คนเดียวก็ได้แค่ต่อเลือดเขาอะเอา kill เขาไม่ได้นะครับ อันนี้ แก๊กสวยครับแต่ว่าไม่มีคนตามนะโอ้โหแล้วเอนอยผมต้องเสียแข่งแล้วช็อตนี้เดี๋ยวจะโดนผีเสื้อบินมา stack ครบนี่ผมตายเลยนะ ก่อนก็จะเกิดนะเราก็มาโซนแม่น้ำให้ได้นะครับผมเขาจะได้ไม่สามารถเอาได้นะครับเพื่อนเราก็เปิดทางด้านของกอดครับแต่คนอื่นเหมือนจะบอกว่าผมไม่อยากเปิดครับผมอยากเปิดคนมากกว่าครับลิกเตอร์เข้าไปแล้วครับเข้าไปงัดนะครับความงัดแนวหลังให้ครับแต่ผมปาไม่ถึงจริงๆครับขอโทษด้วยครับช็อตนี้แล้วผมปาเดี๋ยวโอ้โหลูกเดียวครับเปตาคือหลอดนี่คือหายนะครับเอ็นดอร์ยังไงครับเต็มปาใส่เอ็นดอร์แล้วครับ เก็บทางด้านของล็อกซี่ไปได้ครับแต่ผมก็ได้ทางด้านของเอ็นดอร์ shutdown เอ็นดอร์คืนเช่นกันนะครับผมนะอันนี้แบตเตือนนะครับ <laughs> นี่เพื่อนผมสั่งโจมตีแล้วก็รวมตัวให้ไปโจมตีครับ
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอรมนาแล้ว
เพื่อนอยากไฟก็จัดให้ครับ ดาร์กไม่เอาครับ เอาคนอย่างเดียวครับ ปาติได้สจวตมาครับแต่สจวตออกทอยนะเหมือนจะไม่ค่อยมีผลนะครับ เหมือนแค่ลดทอยเขาเฉยๆนะ อ่า ยังไงครับยังไง เปิดก๊อตแล้วยังไงครับก็ปาก๊อตครับเพื่อนเราจะเอาก๊อตแต่ไวโอกับลิกเตอร์บอกผมจะเอาคนผมไม่สนนะผมพร้อมมานานแล้วปาตีใส่ไปกลางวงครับได้มาสามคนครับปาสวยๆครับพยายามปาเรื่อยๆครับพยายามปาเรื่อยๆครับได้แค่ต่อครับแต่ว่าเขาไม่เข้าระยะมานะ ก็ดีแล้วครับที่ไม่เข้าระยะมาไม่งั้นผมน่าจะตายห่าแล้วนะครับผม เดอรอดไปครับไม่รอดครับไม่รอดยังไงครับ ก็รู้สึกว่าเออฝั่งนู้นรอดไปนะครับเราเก็บไม่ได้ยังไงครับ เพื่อนผมก็จะเอาถึงที่สุดครับลิกเตอร์พยายามไปงัดมาครับ ไปเลยกลับไปครับเก็บไว้ได้ไหมเก็บได้ไหมเก็บได้ไหม เดี๋ยวโหแล้วเขาเก็บไวโอเรามาได้ครับยังไงครับชุลมุนวุ่นวายมากครับปาร์ตี้ไปโอ้โหเตะแข่งพอดีนะเสียแข่งครับสับเกิดยังไงครับโอ้โหต้องยอมให้เขาจริงๆครับช็อตนี้เสียลิกเตอร์แถมไม่ได้เลยเลยด้วยครับแย่เลยครับแบบนี้ ดูผมก็เอาชัวร์ครับมาเอาทางด้านของกอสเยอร์ครับเนี่ยมันจะตีผมตรงนี้ครับผมก็เลยต้องออกนอกระยะครับให้กอไปเล็งตัวอื่นครับประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นของเราอย่างไม่ยากเย็นครับ เราจะได้กอดแล้วเราก็ทำการรีแล้วก็มาเคลียร์ wave สูงทุกเลนแบบนี้นะครับมันเข้าพร้อมกันเนาะ ถัดมาช็อตขึ้นบ้านครับพยายามเล็งทางด้านของ mage หรือ carry เขาครับสจวตใช้สองไปแล้วครับใช้สองไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ตอนนี้ปาใส่เน้นที่เอรันดอร์ตัวหลังครับโอ้โหแล้วเก็บทางด้านของแก๊กได้ครับแก๊กบางจัดเลยครับเกมนี้ เอรันดอร์ยังไงครับเอรันดอร์ก่อนตายขอ skill ได้ไหมล่ะก่อนจบอ่ะก่อนจบอ่ะเรียบร้อยแล้วเป็นชนะของเราในท้ายที่สุดเลยครับผม และเกมนี้ก็เป็นดาวดวงที่ห้าสิบสามของผมครับด้วยเหรียญทอง mage อันดับหนึ่งเช่นเคยครับ อันนี้ผมรีบคลิกเป็นหอยขอโทษครับผมแล้วก็ไลค์เป็นกำลังใจให้เพื่อนร่วมทีมกันหน่อยครับมาดู score ท้ายเกมครับได้ kill ไปที่เก้า kill ตายหนึ่ง assist สิบเจ็ดด้วยสกอร์ สิบสามจุดหนึ่ง ครับมาดูทางด้านของ damage กันบ้างครับ ทำ damage อยู่ที่ สามสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์และ damage สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์และมีส่วนร่วม fight เจ็ดสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์หรือเท่ากับลิกเตอร์เดียวครับผมถือว่าเป็นเข้าขากันมากครับเล่นด้วยกันตลอดครับทำ damage ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสาม หน่วยด้วยกันครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ